สวัสดีครับตอนที่แล้วเราก็ได้รู้ความจริงว่าเทียนหยุนเป็นอาจารย์รักหักเหลี่ยมโหดทำตัวเป็นเทวาผู้เมตตาแต่จริงแล้วคือเขาคือซาตานจ้องเขมือบลูกศิษย์เพื่อให้ตนเอง level up ไปสู่เซียนก้าวที่3คือเซียนขั้นแก่นแท้เต๋าและกลายเป็นผู้กำหนดชะตาสวรรค์ แน่นอนว่าหวังหลินคือเป้าหมายของการกลืนกินในลำดับที่ 99 ต่อจากเซียนกระบี่หลิงเทียนโห โดยเนื้อหาในส่วนที่หวังหลินกับเทียนหยุนจะมีอีก2ตอนนะครับคือคลิปนี้มาดูว่าชนวนเหตุความขัดแย้งและการปะทะกันครั้งแรกเรียกน้ำย่อยและตอนหน้ามาดูศึกครั้งที่2ทำเอาหวังหลินเจ็บหนักเขาจะลงเอยอย่างไร เอาล่ะครับตอนนี้เรามาดูจุดเริ่มต้นความขัดแย้งบาดหมางของสองคนนี้กัน ทั้งๆที่ตอนแรกดูเหมือนว่าเทียนหนุนจะเอาใจใส่และรักใครหวังหลินเป็นศิษย์เอกศิษย์คนโปรดแล้วเกิดอะไรขึ้นถึงเปลี่ยนไปกลายเป็นขัดแย้งและปะทะกัน อย่างที่เรารู้กันจากตอนที่แล้วว่าแท้จริงแล้วเทียนหยุนต้องการกลืนกินหวังหลินคือกลืนกินทั้งวิญญาณกลืนกินเต๋าและกลืนกินเขตแดนคือนางฟาดเรียบถ้ากินปลาคือแมวร้องให้แหละ แต่ต่อมาหวังหลินได้เบาะแสจากหลายคนเรียกว่ามีข้อพิรุธหวังหลินนี่ร้องเอ๊ะเลยเรามาดูกันว่าหวังหลินร้องกี่เอ๊ะ เอ๊ะแรกเมล็ดพันธุ์ระแวงงอกแล้วจ้า เมล็ดพันธุ์นี้ก็คือความจริงที่แสนอันตรายเกี่ยวกับศาสตร์สังหารเทพที่เทียนหยุนชุดเทามอบให้หวังหลิน ในระหว่างการสืบทอดมรดกของปีศาจโบราณเขาได้รับการช่วยเหลือจากปีศาจโบราณเป้ยหลัว หวังหลินได้รวมเข้ากับร่างสีเทาที่ฝึกศาสตร์สังหารเทพจนเส้นพลังสังหารพุ่งจาก1ล้านเป็น10ล้านสายและก่อเกิดสัญลักษณ์ประหลาดขึ้นระหว่างคิ้วสัญลักษณ์นั้นดูดกลืนทั้งร่างกายและวิญญาณดั้งเดิมของเขาก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นพลังสังหารแท้จริงที่น่าสะพรึงกลัว เพราะหวังหลินยังเข้าใจวิชานี้ได้ไม่หมด จึงทำให้เกิดพลังสังหารก่อตัวขึ้นในจำนวนหลักหมื่นเส้นแต่หากเขาเข้าใจและบรรลุวิชานี้โดยสมบูรณ์สามารถบรรลุ10ล้านพลังสังหารตอนนี้ องค์ หวังกลินจะกลายเป็นหนึ่งสัญลักษณ์กลายเป็นพลังสังหารที่แท้จริงหนึ่งสายและถูกเทียนหยุนดูดซับไปในที่สุดนี่มันแผนลึกล้ำสุดอย่างถึงเทียนหยุนน่ากลัวจริงๆแต่แม้หวังหลินจะหวาดหวั่นกับสิ่งที่เห็นราวกับถูกกลืนไปทั้งสิ้น แต่ประสบการณ์นั้นกลับทำให้เขาได้รับการรู้แจ้งลึกล้ำและเข้าใจศาสตร์สังหารเทพอย่างสมบูรณ์ในที่สุด เท่ากับว่าตอนนี้หวังหลินเริ่มเอะในใจแล้วหนึ่งจดไว้ก่อนนะเอะแรก จากนั้นเอะสองก็ตามมา หลังจากหวังหลินบีบคั้นและทรมานจนตู้เจี้ยนศิษย์ของเทียนหยุนจากกองกำลังสีแดงไอมนที่สุดเขายอมเปิดเผยความลับว่าตนได้ฟังจากภูตภูเขาตนหนึ่งบอกว่าเห็นเทียนหยุนกลืนกินซุนหยุน โดยในการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ระหว่างเทียนหยุนกับซุนหยุนเทียนหยุนใช้วิชาลึกลับกลืนกินซุนหยุนจนสิ้นและแม้ท่าทางจะเต็มไปด้วยความเศร้าโดยเทียนหยุนนี้ก็คือเทียนหยุนชุดเทาข้อมูลนี้ทำให้หวังหลินร้องเอ๊ะดังๆก่อนจะตื่นตะลึงและจิตใจสั่นสะท้านเทียนหยุนชุดเทาเอาแล้วไง เอ๊ะสองมาพร้อมความน่าสะพรึง ยังมีเอ๊ะสามอีก โดยการวังหลินได้เบาะแสยืนยันจากคำพูดขององครักษ์เทพที่เคยเห็นเทียนหยุนกลืนกินซุนหยุน นั่นมีประจักษ์พยานสองคนตอนนี้หวังหลินมั่นใจใช่เลยชัดเลยชัวเทียนหยุนจะเอาเราไปแดรกแน่นอน เอ๊ะสุดท้ายไม่สื่อคราวนี้ไม่เอ๊ะแต่โป๊เลยโป๊แต่ความจริงปรากฏนั่นคือความจริงจากปายเว่ย เมื่อหวังหลินกลับมาจากดาวฉิงหลิงเขาบรรลุเป็นเซียนขั้นส่องสวรรค์และเมื่อมาถึงสำนักชะตาสวรรค์เขาได้พบกับป่ายเว่ยซึ่งป่ายเว่ยได้เปิดเผยความจริงว่าตนเองนั้นกำลังจะถูกแรกโดยบอกว่าเขามีร่างหยินสุดขั้วหยางสุดขีดมาพระเกิดในวันที่เทียนหยุนสั้นร้างปรากฏการณ์วันที่พลังหยาวถึงขีดสุดเด็กที่คลอดในวันนั้นผู้ชายมีเขาคนเดียวที่รอดส่วนผู้หญิงหายไปไร้ร่องรอยต่อมาเขาถูกเทียนหยุนหลอกให้ฝึกวิชาวิธีปรารถนาสองเทพและกลายเป็นร่างทดลองหยินสุดขีดหยางสุดขั้วหรือเนื้อวากิวเอสีนั่นเองตอนนี้เทียนหยุนอยู่ระหว่างปิดด่านออกมาจากด้านเทียนหยุนน่าจะหิวและเตรียมกลืนกินป่ายเว่ย ตอนนี้ทุกอย่างชัดเจนเคลียร์ชัดทุกประเด็น ดังนั้นเพื่อขัดขวางแผนการของเทียนหยุนตอนนี้เขาเลยเสนอมอบพลังหยางขีดสุดให้หวังหลิน หวังหลินตัดสินใจเลือกเส้นทางที่เสี่ยงที่สุดเพราะนั่นคือเจตจำนงแห่งการฝืนลิขิตฟ้าพร้อมประกาศอย่างไม่หวั่นเกรงว่าทำไมข้าจะไม่กล้า ป่ายเว่ยปิดตาลงราวกับปลดปล่อยทุกสิ่งก่อนพลังหยินสุดขั้วประตูออกจากร่างกายทำให้หุบเขาแปรเปลี่ยนเป็นแดนน้ำแข็งวังวันมือหมาหมุนวนเหนือศีรษะจนกลายเป็นพายุพืชพันธุ์รอบข้างถูกทำลายสิ้นแม้แต่สายฝนจากภายนอกก็ถูกหยุดกั้นด้วยม่านพลังก่อนที่พลังหยินจะแผ่ขยายทะลวงออกไปแปรเปลี่ยนหยดฝนเป็นเกล็ดน้ำแข็งระยิบระยับสะท้อนแสงราวสร้อยไข่มุกต้องจันทราเป็นภาพที่สะเทือนทั้งสวรรค์และโลก จากนั้นศึกชะตาสวรรค์ก็บังเกิด ศึกเทียนหยุนกับหวังหลินยกหนึ่ง ทันใดนั้นเทียนหยุนออกจากด่านแล้วพร้อมเผยเจตจำนงที่แท้จริงว่าต้องการให้โชคชะตาและเต๋าขอตนเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์พร้อมพูดกับหวังหลินเจ้าช่างกล้านัก จากนั้นฉากระเบิดภูเขาเผาทะเลก็ตามมาทันทีศึกวันทรงชัยมวยเอกสองคู่ คู่แรกเทียนหยุนชะตาสวรรค์กับหวังหลินท้าทายสวรรค์ คู่สองเทียนหยุนชะตาสวรรค์กับหลิงเทียนโหกระบี่ต้าหลัว คู่สามเด็ดสุดกิเลนไฟสิทธิ์หลิงเทียนโหปะทะมังกรสายลมเจ็ดสีสิทธิ์เทียนหยุน เริ่มต้นด้วยเทียนหยุนเซียนขั้นทลายสวรรค์ระดับ4หรือระดับสูงสุดใช้พลังดั้งเดิมในการใช้เคล็ดวิชา1ดัชนีทะลวงชะตาสวรรค์วิชาระดับเทพไร้เทียมทานทำให้เกิดพลังดั้งเดิมอันยิ่งใหญ่ดุจหลุมดำที่ดูดกลืนพลังทั้งโลกผนึกเป็นดัชนีหึงมากดทับลงมาจากท้องฟ้าตกลงสู่ดาวเทียนหยุนแรงกดดันของดัชนีทำให้ฟ้าดินสั่นสะเทือนเมฆฝนกระจายตัวเหมือนฟ้าแตกพุ่งลงโจมตีหุบเขาที่หวังหลินอยู่เมืองเนตรผู้สั่นสะเทือนแตกเป็นรอยร้าวไปทั่วทั้งดาว หวังหลินใช้ผลึกอัญเชิญสายฝนรับมือ หวังหลินเซียนขั้นส่องสวรรค์รีบเก็บพลังอย่างสุดขีดเข้ากระเป๋าหยิบผลึกอัญเชิญสายฝนของชิงชุ่ยออกมาเรียกเงาภาพมายาสร้างฝนมหาศาลต้านดัชนียักษ์แม้ดัชนีหยุดชั่วครู่แต่กลับแรงขึ้นอีกเขาจึงรวมฝนเป็นเม็ดสีแดงโจมตีและทะลวงฝ่าคลื่นเจ็ดสีของดัชนีทะลวงชะตาสวรรค์แน่นอนแค่นี้ยังไม่น่าจะต้านอยู่หวังหลินเลยจัดชุดคอมโบส่งไปอีก โดยหวังหลินหยิบชิ้นส่วนแดนสวรรค์เพื่อใช้เป็นโล่และใช้หมัดเทพโบราณสวนกลับ หวังหลินดึงชิ้นส่วนแดนสวรรค์ขึ้นมาเป็นโล่ใหญ่รับแรงกดดันทำให้เกิดคลื่นสะเทือนทั่วดาวเทียนหยุนจังหวะดัชนีถูกแสงแดงเจาะเป็นรูเขาทะลุออกมาปลดปล่อยพลังดั้งเดิมผสานพลังเทพโบราณหมัดพายุมังกรเข้าปะทะจนปลายดัชนีแตกหวังหลินรัวหมัดต่อเนื่องทำลายดัชนียักย้ายแตกออกเป็นเสี่ยง คู่สองก็ขึ้นเวทีมังกรสายลมเจ็ดสีปรากฏแผนซ้อนแผนของเทียนหยุนกับกิเลนเพลิงศิษย์หลิงเทียนโฮบุกช่วย ตอนนี้เทียนหยุนบนสำนักชะตาสวรรค์โบกแขนสร้างมังกรสายลมเจ็ดสีมังกรขนาดยักษ์ย้ายลำตัวยาวกว่าพันฟุตมาพร้อมพายุและจิตวิญญาณมังกรโดยแท้หวังหลินเผชิญหน้าด้วยใบหน้ามืดมนคิดว่าตนถูกบีบให้จนมุมไม่ว่าทางไหนพยายามหาช่องทางรับมือกับเทียนหยุน กิเลนเพลิงและหลิงเทียนโฮบุกช่วย ก่อนมังกรสายลมถึงตัวหวังหลินเสียงหัวเราะดังขึ้นกิเลนเพลิงของหลิงเทียนโฮปรากฏพร้อมเจ้าตัวกระโจนเข้าใส่มังกรสายลมเกิดทะเลเพลิงต่อสู้กลางฟ้าหวังหลินคำนับหลิงเทียนโหในขณะที่หลิงเทียนโหถึงกับเอ่ยปากชมหวังหลินที่สามารถต้านรับดัชนีของเทียนหยุนได้ จากนั้นก็เปลี่ยนคู่ชิงชัย จากหวังหลินมาเป็นหลิงเทียนโหเป็นศึกกระบี่กับกระบี่สวรรค์ปะทะพลังสังหาร การปรากฏตัวของหลิงเทียนโหจริงๆแล้วเขาไม่ได้มาช่วยหวังหลินแต่ที่มาคือตั้งใจขัดขวางเทียนหยุนเสียงของเทียนหยุนดังข่มขู่ให้หลิงเทียนโฮถอยไปแต่หลิงเทียนโฮไม่ยอมและท้าสู้ทันทีท้องฟ้าพลันมืดลงก่อนจะปรากฏเงาสีเทาเทียนหยุนชุดเทาผู้เคยสอนศาสตร์สังหารเทพให้หวังหลินเขาดูดซาบแสงรวมความมืดมิดสร้างเป็นกระบี่ดำกว้าง1 นิ้วพร้อมปล่อยพลังสังหารแท้จริง10 สายที่เกิดจากการสังหารเซียนนับล้าน กระบี่วิญญาณดั้งเดิมปะทะกระบี่สังหารหลิงเทียนโฮตอบโต้ด้วยวิชาทำลายรูปแบบที่2ผสานกระบี่ดั้งเดิม4 เล่มจนกลายเป็นกระบี่สวรรค์เล่มโค้งคล้ายอสรพิษเด็กชายเลือนลางพร้อมกระบี่ก้าวออกมาสู้กับพลังสังหาร10 สายการปะทะทำให้พลังสังหารแตกตัวเป็น10 ร่างทั้งชายหญิงปลดปล่อยจิตสังหารมหาศาลจนท้องฟ้าถูกปกคลุม ตอนนี้หวังหลินหน้าซีดและถอยหลังเพราะเข้าใจถึงความน่ากลัวของพลังสังหารนี้ ในขณะที่หวังหลินต้องถอยหนีและเขาคิดถึงลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าที่อาจเป็นกุญแจทำลายแผนการเทียนหยุน การปะทะกันของกระบี่ทั้งสองเล่มทำให้ท้องฟ้าบนดาวเทียนหยุนมืดดำแปรหมืนกลายเป็นอวกาศจากนั้นเกิดแสงเจ็ดสีห้อมล้อมกระบี่แต่สุดท้ายพลังสังหารจากกระบี่ก็แตกสลายตอนนี้กระบี่สวนเกิดรอยร้าว ภายหลังการปะทะกันรอบนี้เทียนหยุนยอมถอยกลับทำให้ดาวเทียนหยุนสงบลงแต่ปรากฏร่างแท้ของเทียนหยุนขึ้นเป็นภาพมายามองหลิงเทียนโหพร้อมเตือนว่าอย่ามายุ่งเรื่องสำนักชะตาสวรรค์อีก จากนั้นหลิงเทียนโหเชื้อเชิญหวังหลินไปเป็นผู้อาวุโสสำนักกระบี่ต้าหลัว กลางสมรภูมิหลังการต่อสู้หลิงเทียนโฮหันมาถามหวังหลินตรงๆว่าอยากมาเป็นผู้อาวุโสของสำนักกระบี่ต้าหลัวไหมหวังหลินคำนับตอบรับ ตอนนี้เทียนหยุนขมวดคิ้วแต่ยอมถอยจากไปกลายเป็นลำแสงเจ็ดสีหายไปทิ้งให้หวังหลินยืนครุ่นคิดถึงเบื้องหลังแผนการของเทียนหยุนเทียนหยุนและหลังจากนี้ใน EP หน้ามาดูศึกของเทียนหยุนผู้วางแผนควบคุมชะตาสวรรค์กับหวังหลินเซียนผู้ท้าทายสวรรค์จะลงเลยอย่างไร วันนี้ลาไปก่อนฝากกระดำกดติดตามที่ช่อง YouTube ตามลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ